Hello
Hello, สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> นี่เป็นวิดีโอแรกนะคะที่ Emma กับแฟนนะคะ ถ่ายลงด้วยกันนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยแฟนจะเป็นคนที่ทำงานทุกวันนะคะ แล้วก็ขยันมากๆ แล้วก็ไม่มีเวลานะคะ ที่จะมาอยู่บ้านให้เราได้ถ่ายวิดีโอนะคะ แล้วก็แฟนเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอนะคะ เขาบอกว่าเขาอะไม่หล่อเขาก็เลยไม่อยากออกกล้องนะคะ ทุกคน เอ่อสำหรับคลิปนี้นะคะ เพื่อนที่เห็นนะคะ เราถ่ายวิดีโอคู่กันนะคะ เป็นคลิปแรกนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะ <laughs> How are you สบายดีไหม Nasılsın?
Çok iyi, very good, no problem.
<laughs> Bugün ne yaptın?
Bugün bahçe work.
เอ่อ Bahçe bahçe แปลว่าสวน <laughs> แฟนบอกว่าวันนี้เขาทำสวนนะคะทำสวนทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Emma ทำแกงเขียวหวานนะ คะ
Melis gel böyle, buraya gel.
ก็เลยจะ ลอง
Melis buraya gel.
ทำ แกงเขียวหวานนี้
Gel, sen buraya gel.
ให้แฟนลองทานดูนะคะว่าแฟนอะจะรู้สึกยังไงนะคะ
Gel buraya.
จะทานแกงที่ Emma ทำเป็นสปาเกตตี้ สปาเกตตี้นะคะ แล้วก็ อันนี้แกงเขียวหวานนะคะ ลองให้แฟนทานดูนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะรู้สึกยังไงนะคะ Small taste darling โอ้ Parmesan Thailand Parmesan
Anne. อยากเอาอันนี
Hmm, çok güzel.
Çok güzel.
้
Evet.
Acı.
Acı.
Anne. Anne อยากเอาอันนี้ได้ไหมอัน
Tamam. ได้ เดี๋ยวไหนคะ
เย้ Ama อยากเอาตัวเล็กชนะมา
อืม
Çok güzel.
โอ้เอ็กเลย
Evet, çok tatlı. Sen de yiyecek misin kızım?
อันนี้คือแฟนทานแกงเขียวหวานนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกที่ลองทานนะคะ เขาบอกว่าอร่อยอยู่ โอเค
Bir şey taklidi bunlar yani.
Hey anne, I want bu.
อืม เบนเบนเล็กไปเอาช้อนก่อนลูกดูแซ่บเลย
Çok güzel.
Acı
Acı.
อืม Çok güzel แฟนชอบนะคะ ชอบแกงเขียวหวาน สปาเกตตี้ค่ะ สปาเกตตี้แกงเขียวหวานนะคะ เป็นการทานแกงเขียวหวานครั้งแรกนะคะ ของแฟนนะคะ เขาบอกว่าอร่อย ส่วนอันนี้ Emma ทำทำให้เขาเป็นสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศนะคะ อันนี้ แต่ให้เขาลองทานแกงเขียวหวานก่อนนะคะ Güzel mi?
Çok güzel. Eline sağlık.
Tamam, çok teşekkürler. ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย Darling.
Bye bye.
บ๊ายบาย
Bye bye.